สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นลูกเห็บนะคะ เป็น ประมาณนี้ เป็นหิมะเม็ดสาคูเนาะเป็นลูกเห็บ
ปุ๊บแล้วก็จะมีแดดสลับกันไปนะคะ วันหนึ่งสามสี่ฤดูนะคะ มาแป๊บเดียวพอฝนมาเขาก็จะละลายนะคะฝนมันก็จะมาชะ
เขาจะตกปกติจะตกทุกคืนค่ะ ตอนกลางคืน ตอนเราจะนอนมองออกหน้าต่างนี้ขาวไปหมดนะคะ ตอนเช้ามาเขาก็ละลายนะคะ ห่าน <laughs> วันนี้วันที่2พฤษภานะคะ วันอาทิตย์ หิมะตก เยอะมากค่ะวันนี้ จะให้ดูสภาพอากาศตอนเช้าตื่นมานี่ยังแดดอยู่เลยนะคะ ดูต้นไม้ก็ มีแดดหน่อยก็พยายามจะออกดอกออกใบนะคะ ตอนนี้ก็เย็นมาอีกแล้ว เป็นลูกเห็บนะคะ เป็น ประมาณนี้ เป็นหิมะเม็ดสาคูเนาะ เป็นลูกเห็บ เขาจะตกปกติจะตกทุกคืนค่ะ ตอนกลางคืน ตอนเราจะนอนอย่างนี้หัน ตอนเราจะนอนมองออกหน้าต่างนี้ขาวไปหมดนะคะ ตอนเช้ามาเขาก็ละลายนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ทั้งหมอกทั้งหิมะนะคะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร นี่หลังบ้าน ปกติจะมี ห่านนะคะ มานอนตรงนี้ นกเป็ดเนาะ ห่านมานอนตรงนี้เต็ม วันนี้หลบหิมะนะคะ บรรยากาศ วันที่2พฤษภาคมนะคะ อันนี้หลังบ้านก็เป็น ปกติตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีแสงเหนือเขาจะมีโซนนี้ค่ะ เต้นระยิบระยับตรงนี้นะคะ แต่ก่อนนี่ กล้องมาตั้งตรงนี้นะคะ จับภาพ ตอนมาใหม่ๆนะคะ โอ้ ละลานตานะคะ แสงเต้น จนกลัวนะคะ <laughs> เต้นแสงเหนือมันเต้นระยิบระยับเนาะ เต้นระบำถึงหัวเฮาเนี่ย ย่าน วิ่งเข้าบ้าน <laughs> บางเทื่อมันลงมาหลายๆ มีแสงเยอะๆนะ กลัว หิมะหน้านี้ก็จะอยู่ไม่ค่อยนานนะคะ ตกมาแป๊บเดียวเจอ เดี๋ยวก็จะสลับนะคะ เดี๋ยวก็หิมะ เดี๋ยวก็ หิมะมาปุ๊บ เดี๋ยวก็จะมีแดดสลับกันไปนะคะ วันหนึ่งสามสี่ฤดูนะคะ มาแป๊บเดียวพอฝนมาเขาก็จะละลายนะคะ ฝนมันก็จะมาชะ เนี่ยมันจะเป็นเม็ดอย่างเงี้ยค่ะพี่น้อง เป็นเม็ดเหมือนเม็ดสาคูเนาะ เม็ดน้อยๆ เม็ด
เม็ดเล็กๆเม็ดน้อยๆคือเม็ดสาคูเนาะค่ะเนาะ
กี้ตกมาใหม่ๆป้าออกมาไม่ทันเนาะมันก็จะ เหมือนจะ ตกบึ้มทีเดียวแล้วมันก็หยุดเนาะค่ะเนาะ นี่ก็หยุดแล้วนี่เริ่มซาๆแต่ว่าก็ยังมีปล่อยๆอยู่น้อยนึง เป็นผสมระหว่าง เม็ดสาคูกับน้ำฝนเนี่ยค่ะ เนี่ยเปียกหน้าจอโทรศัพท์ป้าเพ็ญเบิดแล้วนี่ ดูบ้านเฮ็ดบ่เสร็จทาสีไม่เสร็จสักที <laughs> ต่อออกมาเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะตอนเช้ามาก็จะเห็นสภาพอย่างนี้ค่ะทุกวัน นะคะมันก็จะ มาอยู่ที่สนามหญ้าทุกวันนะคะสายๆหน่อยมีแดดเขาก็จะละลายไปนะคะ มานี่ซุมื้อ อุณหภูมิก็มาประมาณ2-3 องศาค่ะ ตอนกลางวันเนาะเพราะว่ามันหนาวอยู่ยังหนาวอยู่หิมะตกก็ประมาณ ถ้าหิมะตกประมาณนี้ก็อุณหภูมิก็จะไม่เกิน3 องศาเนาะพี่น้องถ้าหิมะประมาณนี้ คุณเสียงนกหิมะเบิดแล้วเริ่มบินมาแล้วกากกากกัน เห็นป่ะพี่น้อง ห่านคุณนกเป็ดน้ำก็บินลงมาละลงมาละ พอหิมะเบิดแล้วก็ลงมาหากินหญ้าต่อ ว่าแม่นนกเป็ดน้ำว่าผิดห่านค่ะลงมาแล้วนู่น ลงมาแล้วเซตแรกกลุ่มแรก คุณ ตามมา หิมะหมดแล้วก็จะลงมาจ้ะมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนี่ก็เต็มเบิดหลายอยู่แถวนี้ ลงมาหากิน ช่วงนี้ก็ออกไข่หาเก็บไข่ได้จ้ะพี่น้องแต่ว่า ไม่อยากไปรบกวนเพิ่น ขอบคุณนะคะคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะพี่น้อง ยังไงช่วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะกดติดตามนะคะนะขอบคุณค่ะ